เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ตในคลาส 150cc เข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น Honda CBR 150R นะครับลูกค้าปี 2024 เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ รถสวยมากๆเลยนะ สภาพคือใหม่กริบเลยนะ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะฮะริ้วรอยคือมีแบบเล็กน้อยมากๆครับลูกค้านะ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำนะครับลูกค้าตัดด้วยสีทองสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 150 cc นะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับลูกค้าท่อนะเป็นท่อแต่งนะเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยแบบลั่นๆพอๆเลย เป็นท่อแต่งนะฮะของ Akrapovic นะแล้วก็มีคอเลสเดินมาให้ทั้งเส้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เจ้านี้เลขไมล์อยู่เพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับลูกค้านะโอ้โห รถสวยสภาพดีมากๆเลย มาพร้อมกับโช้คหน้า upside down และระบบเบรก ABS นะฮะลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะฮะ ไฟหน้า LED สว่างๆเลย มีกระจกแต่งมาให้ด้วยนะครับผม ชุดสีตัวรถนะฮะฝั่งนี้สวยใสเหมือนฝั่งนู้นเลยครับลูกค้านะ กิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ ใครที่กำลังหาตัว 150 cc ขับอยู่หรือหา CBR เจ้าตัวนี้อยู่นะ ผมแนะนำเลยสภาพใหม่มากนะฮะเจ้าคันนี้ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับท้ายนะเป็นท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับผม สตาร์ทง่ายๆ เครื่องแน่นๆ ฟิตๆ เลยครับลูกค้า รถสวยจริงๆเลย ประมาณนี้เลยท่อนุ่มๆ พอๆเลยนะครับผมนะรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะ เจ้าคันนี้มีมาแค่คันเดียวนะฮะ หากใครสนใจนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ